ก่อนดูคุยแซ่บ Show
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ตามนั้นเลยค่ะกริ๊ง
ง่ายมากเลยเนาะ
ง่ายค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคุยแซ่บ Show ค่ะ วันนี้อยู่กันกับเป็กกี้แล้วก็บูมนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ก่อนจะเจอแขกรับเชิญของเรานะคะคุณผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะไลฟ์สดใน Facebook นะคะเพจคุยแซ่บ Show ค่ะ แล้วคุณผู้ชมที่ดูอยู่ใน TikTok ตอนนี้อย่าลืมนะเคาะจอเคาะใจให้พวกเรารัวๆด้วยนะคะ พวกเราชอบนิ้วมาก
ใช่ อุ๊ย
<laughs> ให้เคาะไงเออ
ขอจอขอใจกดใจส้มนะคะ สายรัดกระบองไฟใจส้มส่งมาได้นะคะอ่ะมาวันนี้นะคะแน่นอนนะคะ
อ่า
ก่อนที่เราจะไปเจอแขกรับเชิญนะคะ มาอัปเดตอีกหนึ่งเรื่องราวดีกว่านะคะ ก็ก่อนหน้านี้คุณณเดชน์คุณแบรี่เขาได้ออกมาเอ่อแจ้งข่าวนะว่าอาจจะต้องแบบว่าขอพักช่วงหนึ่งเพราะว่าเกิดอุบัติเหตุระหว่างการออกกำลังกายนั่นเองในบ้านพักนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นเหตุให้เอ่อนิ้วมือข้างขวา คือตรงกลางนิ้วมือข้างขวาเนี่ยคือร้าวจนต้องใส่เฝือกอ่อนนั่นเองนะคะ
ค่ะ
จึงทำให้ณเดชน์เองเนี่ยนะคะไม่สามารถที่จะไปทำการแสดงเวทีนะคะเอ่อฟ้าจรดทรายได้
ใช่โรแบร์แกน่ะสิมันร้ายต้องนิดนึง
แหมพอเสียงดีแล้วก็ร้องใหญ่เลยนะเออ
<laughs> คือเฮ้ยเป็นคนหนึ่งเลยนะที่อยากดูละครเวทีเรื่องนี้มากฟ้าจะหลดเหรอแต่ว่าหลายคนนี่เขาบอกว่าอุ้ยตายแล้วทีนี้เมื่อคุณณเดชน์เขาเกิดอุบัติเหตุที่นิ้วทำยังไงล่ะจนล่าสุดค่ะเมื่อวานนะคะคุณณเดชน์ก็ออกได้โพสต์นะได้มาโพสต์พร้อมใบรับรองแพทย์นะคะพร้อมแจกแจงกับรายละเอียดค่ะหลังจากการผ่าตัดใส่เฝือกนะต้องหยุดพักสามเดือนเพื่อรักษาตัวให้หายเป็นปกตินะคะโดยมีข้อความระบุว่าวันนี้ผมมาโรงพยาบาลเพื่อทราบรายละเอียดการรักษาหลังการผ่าตัดใส่เฝือกเลยทราบว่าก่อนหน้านั้นมีความเข้าใจผิดการเข้าใจคลาดเคลื่อนเกี่ยวกับอาการของเขานะคะพร้อมขอชี้แจงใหม่ครั้งนี้นะสรุปว่าอาการเนี่ยมันเกิดอุบัติเหตุโดยการยืนยันจากแพทย์คือกระดูกกลางฝ่ามือนี่นะคะคือเป็นกระดูกกลางฝ่ามือนิ้วชี้ขวาหักคือต้องใช้เวลาพักฟื้นเนี่ยสามเดือนจึงจะหายเป็นปกตินะคะจึงมีมันมีผลกระทบกับการแสดงละครเวทีเขาจึงขออภัยมากับความไม่สะดวกในครั้งนี้ของทุกท่านด้วยนะคะแล้วเขาบอกว่าเขาจะเต็มที่ที่สุดนะคะสำหรับรอบการแสดงที่จะเกิดขึ้นในอนาคต
ไปดูมาแล้ว จริง ใช่ นิ้วชี้ข้างขวา ใช่ ใช่แล้วค่ะ ทางด้านพี่บอยของเรานะคะ ก็ได้ออกมาแถลงการณ์นะคะ ถึงอาการของหนุ่มณเดชน์นะคะ ทาง Facebook นะคะของเอ่อเซนริโอนะคะ แอดรัชดาลัยนั่นเองนะคะ ก็ออกมาหลังจากที่ณเดชน์ออกมาบอกว่าต้องผ่าตัดนะ ก็เลยต้องขออนุญาตยกรอบการแสดงไปก่อนนะคะซึ่งบทชารีฟเนี่ยนะคะมีแอคชั่นเยอะมากคือบูมไปดูมาแล้ว
ค่ะ
มีการโรยตัวด้วย แล้วก็มีการแบบต่อสู้คือแบบคุณแต่ละบทของเขาอะคือมันเยอะมากจริงๆ
อืม
ก็เลยจะเริ่มทำการแสดงใหม่นะคะ ในวันที่ ยี่สิบหก ตุลานั่นเองนะคะ ในปีนี้นะคะก็
ค่ะ
สาม เดือนหลังจากนี้นั่นเองนะคะ จากนั้นเนี่ยก็จะมีรอบทางเลือกนะคะ ของคนที่มีบัตรอยู่แล้วนะคะ ที่ไม่สามารถที่จะไปตามรอบหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถคืนบัตรได้เช่นเดียวกันค่ะ
อุ้ยอย่าคืนเลยมันดีมากเพราะว่าถ้าคุณคืนนะดิฉันจ้องจะเสียบอยู่เพราะยังไม่ได้ดูเลยอะ
เฮ้ย บูมบอกเลยนะ ดีมาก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 
ค่ะก็ฝากกำลังใจเนาะรายการคุยแซ่บก็ฝากกำลังใจนะคะถึงคุณณเดชน์ด้วยนะคะขอให้หายเร็วๆนะคะแล้วก็กลับมาเป็นชาริฟของพวกเรานะคะเพราะว่าอยากดูซิกแพคเหลือเกินอ่า
ใช่แล้วมีแน่นอนนะคะซิกแพคนะคะ
ค่ะ
อ่ะแต่ว่า
ดูคุยแซบ Show จบแล้ว อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ